ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งจุด เราไปเจอกับชาวบ้านหนึ่งคนชื่อว่าคุณเสงี่ยมฮะเขาพาไปดูบ้านของเขา เห็นบอกเป็นบ้านของญาตินี่แหละ
ค่ะ
แล้ววันนี้พาต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปชาวบ้านส่งคลิปให้เราดู
อืม
เราดูที่นอกบ้าน เดี๋ยวดูบรรยากาศบ้านเขาหน่อย คุณผู้ชมเชื่อไหมบ้านหลังนี้คือดูภายนอกดูเหมือนไม่เป็นอะไรนะ
ใช่
แต่คุณเสงี่ยมบอกว่าบ้านผมเนี่ยถูกกระสุนปืนใหญ่ยิงทะลุเข้ามาในบ้าน
อืม
เห็นบอกเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่เหรอ
ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ คือเหตุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยตัวเขาก็อยู่ที่บ้านนะ เหมือนนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยปืนใหญ่มันยิงเข้ามา แล้วตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือปืนอ่ะมันไปตกอยู่ข้างใน เพราะเหมือนพอตกลงไปแล้วมันไม่แตก
โอ้นี่นี่นี่
แต่พอไปดูในบ้านกลายว่าเป็นรูอยู่ในบ้าน
คุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดคลิปขวามือเต็มจอขึ้นมาหน่อยฮะอันนี้ชาวบ้านถ่ายให้นะ
ค่ะ ใช่
แล้วชาวบ้านบอกเนี่ยถ่ายเอาไว้เห็นบอกตำรวจเข้ามาพื้นที่รอบนึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นบอกชุด อี โอ ดี จะเข้ามาอีกทีนึงเนี่ยฮะข้างบนเป็นรูทะลุที่หลังคาข้างล่างคือรูทะลุของกระสุน
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องบอกระเบิดมันไม่ทำงาน
อืม
มันฝังอยู่ใต้ดินของบ้านประเด็นคือตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าบ้านเพราะกลัวฮะอันนี้คือวันแรกๆที่เขาบอกมันตกมายี่สิบสี่ก็เข้าไปดูไปตามหาว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นไปเจอว่านี่ฮะ
ใช่ แล้วกระสุนมันอยู่ข้างล่างค่ะ
ระเบิด ยังไม่ทำงานแล้วอยู่ใต้บ้านคือถ้ามันบึ้มขึ้นมาเนี่ยทั้งหลังนะ
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้เขาบอกมันเป็นรอยทะลุเฉยๆและยังไม่ทำงานต้องรอชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าพื้นที่ไหนลองดูคลิปนี้หน่อยที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้แล้วส่งให้ณัฐดนัยฮะ
นี่ครับด้านบน ไม้ขาดเลยเห็นไหมครับ
นู่นลุมลุมลุมอยู่ฝั่งนู้น
แต่หลุมอยู่ฝั่งนี้ครับหลุมที่ตก
ครับนี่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 เลย มายังไม่ทำยังไม่ทำงาน
อืม
นี่คุณผู้ชมฮะยังไม่ทำงานอยู่กลางบ้าน
ค่ะ
ฟังเสียงคุณเสงี่ยมหน่อยฮะบอกนาทีที่เกิดเหตุพวกผมและญาติญาติมันคือวันแรกเลยนะต้องย้ำนะเขาเลยอยู่ที่บ้านยี่สิบสี่กรกฎาคมช่วงบ่ายๆนั่งกันอยู่หน้าบ้านกำลังทำข้าวต้มมัดปรากฏว่าได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วโชคดีในบ้านไม่มีคนอยู่เพราะกลุ่มหนึ่งนั่งทำข้าวต้ม
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งไปดำนากันอยู่กระสุนลงกลางบ้านนะ
บอกว่าอยู่กันหอก็ตมอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็คนที่ญาติก็มาดำนาตัวนี้
อ่า
แต่แล้วก็เสียงระเบิดลงมาปุ๊บมันก็วิ่งออกไปหาพี่สาวตรงนี้
อืม วันไหนที่เกิด
วันแรก
วันที่สี่ แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งเจ้าที่ไปก็เลยไม่มีใครรู้
ยังไม่รู้เลยต่างคนต่างย้ายไป
วันนั้นวิ่งหนีกันเลย
กันเลยหมดแต่ผมมันก็บอกว่าว่าโอ้หลังพี่หลังคาผมนู้ทะลุน่ะผมก็เดินออกจาก
วิ่งหนีกันยังไง
คือตามปกติแล้วที่ผม
บ้าน
อืม
วางแผน
ก็ไม่เห็นมองไม่เห็น
วางแผนว่า
มองไม่เห็นแต่ว่าวันนี้แหละไอ้คนนี้ไม่ให้เก่าไกลมันเถอะอีพี่หลังคาลุงนนทะลุมาไปไปไปดูก่อน
ครับแล้วตอนนั้นที่มันลงอ่ะมันมันตุ้มหรือยังทำงานหรือยัง
มัน ไม่ตามมัน
โอ้ตอนนี้กลัวกันไหม
นี่ผมมาดูปุ๊บโอ้ดีแล้วลูกสาวผมน่ะได้รอดตัว
อืม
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 โอ้
ยังไงบ้าง
เขาตา
เขา เพราะว่า สันนิษฐานว่า
อ่า
น่าจะมีลูกอยู่ข้างในครับ
แต่ยัง
เขาที่ตัดว่ายังไงนะ
ยังไม่ ยังไม่ทำงานนะไม่แน่นอนนะเพราะว่าถ้าถ้ามันทำงานนะบ้านนี้ก็ไม่เหลือดอก
เออ โอเค อืมอืม
บ้านหลังนี้ก็ไม่เหลือดอก
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่ได้ทำงานก็เลยเขาก็ปิดแต่ต้น
เชื่อไหมว่ามาจากฝั่งไหน คิดว่ามาจากประเทศไหน
ก็มามาจากตัวนี้แหละมาจากเพชรเขมรนี่แหละครับ
อ่า
นี่ช่อง ไรๆนะช่องสายสกูนี่แหละ
อืมมาจากเพื่อนบ้านแน่นอน
ครับเพราะว่าที่แรกมันเคยลงอยู่ว่าตรงนู้นหน้าบ้านผมตรงนู้น
กังวลไหมพ่อกลัวว่าเขาจะทางนั้นจะใช้อาวุธที่มันระยะไกลมากกว่าเดิมไหมกลัวไหม
ก็น่าจะจะใช่นะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะอ่ะ แต่อย่าเพิ่งเข้าไปนะนี่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เขากันพื้นที่เอาไว้มี police line กั้นไว้เลยรอบบ้านยังไม่อนุญาตให้เข้า แล้วเห็นบอกว่าวันนี้จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมบอกเฮ้ยอันตรายมากใช่ครับมันอันตรายมากแต่จริงๆต้องอย่าไปว่าเจ้าหน้าที่นะ
อืม
ชุด อี โอ ดี จริงๆบอกพยายามเข้าไปเก็บกู้แล้ว
ค่ะ
แต่เข้าใจมันเป็นอาวุธสงครามวันนี้เก็บรอบหนึ่งไม่สำเร็จเห็นบอกพรุ่งนี้จะมาใหม่อีกรอบแล้ววันนี้ณัฐดนัยยังอยู่ในพื้นที่จุดนี้อยู่บุรีรัมย์ฮะไปติดตามการรายงานสดหน่อยเห็นบอกว่าชาวบ้านเล่าวินาทีหนึ่งนอกจากการเก็บกู้วัตถุระเบิดยังไม่สำเร็จมันมีอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าวันที่
ใช่
ยี่สิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านกำลังซักซ้อมหนีหนีหลบภัยอยู่
อืม ค่ะ
ปรากฏกระสุนมันลงเลยฮะติดตามการรายงานสดกับน้องณัฐดนัยฮะ
อืม
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากมีข่าวเมื่อเช้านะครับว่ามีระเบิดตกในบ้านของหมู่บ้านที่กลางบ้านเลยนะครับจนตอนนี้นะครับยังไม่สามารถเก็บกู้ได้ส่วนชาวบ้านก็มีการอพยพออกจากพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งตามรายงานข่าวที่ว่ามีลูกปืนใหญ่ตกที่บ้านหลังนี้นะครับเมื่อวันที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและคาดว่าระเบิดลูกดังกล่าวยังไม่ทำงานด้วยครับทีมข่าวอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็ซูมกล้องเข้าไปนะครับก็จะเห็นบรรยากาศของบ้านหลังที่เกิดเหตุและก็เจอเชือกนะครับที่กั้นที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการกั้นพื้นที่เอาไว้ขณะที่บรรยากาศของหมู่บ้านนะครับโดยรวมเนี่ยหมู่บ้านก็เงียบเหงาเพราะชาวบ้านมีการอพยพออกจากหมู่บ้านไปหมดทุกคนแล้วครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตหากระเบิดลูกดังกล่าวทำงานขึ้นมา ผมได้มีโอกาสไป สำรวจหมู่บ้านข้างเคียงนะครับจนมาเจอกับนางนิดอายุหกสิบแปดปีระหว่างที่สำรวจนะครับนางนิดเนี่ยก็บอกทีมข่าวว่าตัวเองป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ในระยะที่ไกลแล้วก็ปลอดภัยนะครับว่าที่ตัวเองไม่อพยพออกจากพื้นที่เพราะว่าตัวเองป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วหากจะไปอยู่ที่ศูนย์อพยพกับชาวบ้านคนอื่นก็กลัวว่าคนอื่นจะติดไข้ไปด้วยครับส่วนในหมู่บ้านข้างเคียงนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยที่มีระเบิดที่ยังไม่ได้เก็บกู้นะครับตัวเองก็ไม่ได้กังวลเพราะว่าบ้านหลังนั้นก็อยู่ห่างไกลบ้านของตัวเองคิดว่าแรงระเบิดคงมาไม่ถึงที่นี่ตอนนี้นะครับนางนิดก็ได้บอกกับทีมข่าวว่า ตัวเองเนี่ยยังยังขาดยานะครับก็คือยารักษายารักษาโรคเนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็ประสานให้ทีมข่าวเนี่ยไปบอกเจ้าหน้าที่ให้ด้วยครับไปฟังเสียงของนางนิดกันครับ
ว่าทำไมเราถึงไม่ย้ายออกจากพื้นที่จ้า
เพราะว่ายายเป็นโควิดกลัวติดเขา
อ๋อกลัวไปติดที่ศูนย์อพยพ
ใช่ถ้าเป็น
เออ
ติดว่ามันยากคนเยอะ
ครับแล้วเราเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคือเราเอ่อ
ทีนี้
ต้องการยาไหมหรืออาหารเพียงพอไหมครับ
เขาจะจะต้องการยาอยู่เพราะว่ายามันไม่พอ
อืม เออเดี๋ยวจะช่วยประสานทางอำเภอเอามาให้นะ
จ้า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 ถ้าอย่างนั้นน่ะต้องการยาเพราะว่าอาหารก็มีกินอยู่มีไข่
เออ แล้วได้แจ้งทางอำเภอไหมเจ้าหน้าที่หรือผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ต้องนี่บ้านผู้ใหญ่ตรงนี้เขาดูแลตลอด้
โอ ยายแล้วผมถามหน่อยหมู่บ้านข้างๆเราเนี่ยหมู่ก่อนจะถึงหน้านี้เนาะ
จ้า
เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยไปเนี่ยเห็นว่าเขามีระเบิดตกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่ายังเก็บกู้ไม่ได้เรากลัวไหม
ก็ไม่กลัวนะ
อืมก็ถือว่าอยู่ไกลกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงอยากให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วๆไหม
ให้มันหยุดเร็วๆเธอยายอยาก
อืม
อยากอยู่สบายนี่อยู่อย่างผวานะนี่
อ๋อจะไปศูนย์อพยพก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไม่ได้เป็นไข้เพิ่งจะเป็นเมื่อวานก่อนนี่เองเริ่มมันปวดแขนปวดขาเรารู้ว่าไม่สบายจ้า
อืม อ่อนแรงด้วย แล้วตอนนี้อย่างอ่าของคุณพ่อนี่ก็เป็นแบบกลุ่มเสี่ยงของโควิดเหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่าบ้านมีคนสี่ห้องก็เขาบอกห้องคนละห้องตายตัวเลยไหม
เราก็กักตัวไปในบ้านเลยให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ใช่
ด้านในอำนาจนะครับอยู่โสกาอายุห้าสิบปีเป็นรองปลัดเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งนะครับก็บอกกับทีมข่าวว่าวันนี้ชุดเก็บกู้ระเบิดได้เข้ามาทำการเก็บกู้แล้วแต่ยังไม่สำเร็จเนื่องจากจุดที่ลูกปืนใหญ่ตกไปในบ้านของชาวบ้านนะครับมีความลึกประมาณห้าเมตรและก็ตอนค่ำเนี่ยแสงสว่างไม่เพียงพอโดยในวันพรุ่งนี้จะเริ่มปฏิบัติการอีกครั้งส่วนชุดทำงานของตัวเองนะครับก็จะมาสมทบในเรื่องของการดับเพลิงหากว่าตอนที่เก็บกู้เนี่ยมีเรื่องของเพลิงไหม้ขึ้นมาครับนายอำนาจยังส่งคลิปวิดีโอให้ทีมข่าวดูนะครับเป็นคลิปที่เป็นคลิปที่มีการซักซ้อมการหลบภัยอยู่พอดีนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุมีลูกปืนใหญ่ตกลงมาที่บ้านหลังนี้จนได้ยินจนได้ยินเสียงดังกึกก้องด้วยครับ
หน่วยความมั่นคงครับว่า จุดเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับ
อ๋อวันแรกเลย
ครับวันแรกเลยนะครับเพียงแต่ว่า ตัวของ ชุมชนเนี่ยได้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  ได้เคลื่อนย้ายหมดแล้วละครับ
อืม
ทางวันนี้ หน่วยเก็บกู้ระเบิดของ อี โอ ดี ของตำรวจเนี่ยได้เข้าพื้นที่นะครับทางเทศบาลตำบลบ้านกุดบัญญวัฒน์เนี่ยก็ได้มาสนับสนุนเรื่องของการการเตรียมการนะครับว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเตรียมความพร้อมนะครับ
อืมคือเราก็มาสมทบ
จึงให้การสนับสนุน แต่ในในเบื้องต้นที่ได้ ได้รับการประสานจากทางหน่วย อี โอ ดี ว่าวันนี้ยังยังเก็บกู้ไม่ได้นะครับ
อืม
จะเริ่มภารกิจ อ่าเพราะมัน ลูกระเบิดเนี่ยค่อนข้างจะจะอยู่ลึกพอสมควรนะครับแต่เดี๋ยวภารกิจจะเริ่มในวันพรุ่งนี้อีกสักศูนย์แปดสามศูนย์นะครับครับ
อ๋อประมาณแปดโมงครึ่ง
ครับแปดโมงครึ่งครับของของ
ที่ตอนที่พี่โทษทีพี่สนับสนุนวันนี้คือเราได้เข้าใกล้พื้นที่ไหมหรือว่าต้องเป็นระยะห่างเท่าไหร่จากชุด
อ่าอ่าที่ได้ได้แนวเฝ้าระวังก็ประมาณสัก
อี โอ ดี
รัศมีสามสิบถึงห้าสิบเมตรนะครับจากจากจากแนวนะครับ
อืม ครับแล้วเจ้าที่เขาเข้าไปทำงานนานไหมพี่วันนี้
อ่าน่าจะสักสามชั่วโมงนะครับประมาณสัก
ระเบิดลูกนี้มันทำงานนี่ยังมันเป็นหรือมันเป็นแค่เศษซากที่ตกวันนั้น
อ่าทราบว่าก็ระเบิดพร้อมทำงานนะครับระเบิดพร้อมทำงานครับแต่ว่า
อืมคือต้องอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ครับครับครับก็
เบื้องต้นเท่าที่ถามผู้นำชุมชนมาที่คนในหมู่บ้านแห่งนี้อพยพออกไปหมดหรือยังมีใครยังอยู่
ครับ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 ตอนตอนนี้ต้องเคลียร์เคลียร์พื้นที่หมดแล้วครับ
อ๋อ
เรื่องของของชุมชนเองก็ออกนอกพื้นที่แล้วครับ
เห็นว่า
ออกออกนอกใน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 แนวรัศมีที่ปลอดภัยนะครับ
เห็นว่า
ครับคุณผู้ชมครับต้องมารอดูนะครับว่าพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ระเบิดนะครับจะเข้ามาทำงานในพื้นที่แล้วก็ต้องมีการเคลียร์คนอีกหรือไม่นะครับและนี่ก็คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กลับมาขอบคุณนะณัฐดนัยอยู่ในพื้นที่